ยังขี่หลังชายบัดได้บ่ายปริญญาสร้างลืมนางนอง นั่งมองแม่พิมพ์คนใหม่น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้า ไม่อยากโทษบุญวาสนาเฮามันอีกาส่วนน้องยาหงทองขอมองให้เต็มตาหน่อยถึงแม้นบุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปป้านคันแท้ใบมาแบกแหลงน้ำตามเคย อกเฮาเอ้ยอย่าไปหวังเขาเลยเฮามันใช่ไรค่าเฮาอีกาตำต้อยบอกคอยได้คู่หง ล้อเลียบส่งไปตามทงหากินใจทวินสาวครูสิสำใดเดนีดำกิลีชาวนาคือพี่อายคือเห็นแต่กี้มีน้องอยู่นำคืออำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เฮายังเล็กพี่บ่ลืมนางนองสองเฮาเว้าน้ำกันอ้อมอ้อมปิ้งกระป๋อมคนแย่อยู่พ้นแต่ลอดเทียงนกอีเอียงเคียงคู่จูจีหักกันมาหลายปีพี่บ่มีวันเคลื่อน ลงเฮือนเพื่อนชวนเดินเตรมาคักลายเดครูสวยเก๋จังเลยหนุ่มชาวนาได้แต่มองเฉยๆใจคิดอยากกกเกยบอกกล้าเอ่ยวาจา ชาวนาอย่างเราเฝ้าแอบผลลัพธ์คือเจ็บแสบไม่ได้แนบเคียงกายหัวใจคงได้แต่มันหมายเห็นครูเดินกายไปสอนนักเรียนเรียนหลายมืออยากไปเรียนหนังสือน้ำน้องคือเก่าแนวหักบอกกล้าเบาเท่านั้นตำสกุลใจว่าบุญแก้มจุมพูนมองหาวาสนาชาวนา สิสัมพอเพียงนี้
ท็อปกี้ ขยี้ข่าว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรสำเร็จรูปตราแม่แจง แม่แจง สะอาดอร่อย ดีต่อสุขภาพ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ สนับสนุนโดย ข้าวตรานกกระเรียน อร่อย ประหยัด คุ้มราคา สนใจโทร 0895279933
สวัสดีครับวัน
สวัสดีจ้า
แต่วันนี้เป็นท็อปปุ้ยสักวันหนึ่งนะ
ท็อปปุ้ยนะฮะอันนี้เป็น
อ่า
หลายๆคนอาจจะงงๆนะฮะว่ากี้ไปไหนเดี๋ยวก็คงเดี๋ยวจะได้บอกกันว่าไปไหนนะฮะไม่ต้องถามว่า
<laughs> เอ้า
ทำไมกี้ไม่มานู่นนี่นั่นนะฮะแต่หนึ่งรู้ว่ากี้ยังไม่ตาย
แน่นอนเอ๊ะแต่ว่าบางคนเห็นโพสต์แล้วมั้งเอ๊ะ
ยังไม่ตาย ก็เขารู้อยู่แล้วแต่บางคนไม่รู้บางคนไม่ได้ดูโพสต์ไงบางคนไม่ได้เป็นเพื่อนกันในโซเชียลอย่างเงี้ยพอมาเห็นหน้าเราสองคนนะแล้วก็จะมีคนถามเข้าไปในคอมเมนต์แล้ว
<laughs> อ่า เดี๋ยวมันต้องมี
กี้ไปไหนนะฮะแบบว่าไปไหนเดี๋ยวค่อยบอกแต่กี้ยังไม่ตาย
อืม ยังมีชีวิตอยู่
ใช่
ยังไม่ตุยยังไม่ตุย
ยังไม่ตุยนะฮะ
อ่า
นะครับนะอ้าวทักทายทุกคนนะครับทางวิทยุทางแอปแล้วก็รวมทั้งใน
ครับผม YouTube
YouTube นะครับนะซึ่งตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดอยู่นะฮะผ่านทาง
ครับผม
YouTube ช่องคนลูกทุ่งเหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นท็อปปุ้ยคุยข่าวก่อน
ถูกต้อง อย่างนั้นคุยเดี๋ยวเราได้คุยแน่ตอนนี้ช่วยกันแชร์ก่อนใช่ไหมครับผม
ใช่ นะหรือว่าใครที่ติดตามฟังอยู่ตอนนี้ก็เข้ามาที่ YouTube ก่อนเพื่อที่จะเข้ามาเมาส์มอยกันเพราะว่าใน YouTube เนี่ยสามารถที่จะพิมพ์ข้อความใต้คอมเมนต์ได้
ใช่ครับเห็นหน้าค่าตากันนะครับนะ ว่าวันนี้ท็อปปุ้ยคุยข่าว
นะฮะ ว่าเป็นยังไงนะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวจะได้มาเมาส์กันนะ
อ่า อ่าฮะ
นะครับอ้าวคนแรกของเราฮะเลื่อนเข้าไปดูข้อความแรกเลยฮะใครเอ่ยเข้ามาเป็นคนแรก
นี่ วันนี้เดี๋ยวไปดูหน่อยอ้าวเป็นคุณพี่ณภัตราแซ่ตั้งฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
คุณศิรดา
ศิรดาใช่ไหม
นี่ขึ้นไปข้างบนอีกนู่นเลย
นี่นะไหมแถบนี้นะโอ้นานๆมา
นี่ไงเห็นไหมล่ะก็แกไปเลื่อนไปลงมาไง
โอเคคุณพี่ศิรดาครับผมเข้าวินข้อความแรกครับมงลงเลยทีเดียวนะฮะแล้วค่อยมาคุณพี่ณภัตราแซ่ตั้ง
น้องหมวย
อ๋อตอนนี้นึกว่าใครโอ้
น้องหมวยนี่แหละ
คนนะ <laughs> แว้นแถวสาทรนั่นแหละทักทายค่ะพี่ท็อปดีเจปุ้ย
ค่ะคนต่อไปค่ะ
คุณพี่ศิรดาบอกแชร์ให้แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาอะไรเนี่ยคุณเพชร
ป้าแป๋ว
ป้าแป๋วโอ
อันนี้ก็คืออันนี้บอกว่าไม่ยังไม่เซียนเดี๋ยวช่วยอ่านเพราะว่าป้าแป๋วนี่เขาจะใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ
้ นี่ อ๋อ อ๋อใช่ผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ฟุตฟิตโฟร์ไฟ
นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ยังมีนะฮะตามต่อมาด้วยพี่สุรัตนา
อ่า นี่ขาเก่าแฟนประจำท็อปปุ้ยขยี้ข่าวแชร์ให้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะแล้วก็คุณปุษนานะฮะหรือว่าน้องนาท่าข้ามนั่นเอง
มี โอ้นึกว่าใครคนกันเองเนี่ยนะ
นี่นะฮะแล้วก็มีคุณพ่อวิสิตด้วยนะครับ
ครับผม
นะฮะแล้วก็วันนี้นะต้องบอกว่าเป็นท็อปปุ้ยนะฮะอย่างที่บอกนะฮะไม่ต้องถามว่าอีกี้ไปไหน
อ่า บอกยังอยู่ยังไม่ตุย
ยังไม่ตุยนะฮะยังมีชีวิตอยู่วันนี้มันไปเล่นลิเกหนึ่งวัน
อ่า ก็เห็นแล้วล่ะ
นะฮะมาไปเล่นลิเกหนึ่งวันนะฮะ
<laughs> ครับผม
ไปรับจ็อบหน่อยนะฮะ
พี่หนูพินพี่หนูพินมาแล้วเนี่ยบอกยังไม่ตายนี่ไง
แล้วก็ เอาเหรอ
เออช่วยยืนยันมาใช่ไหม
แล้วก็มีคุณออยพรณภาด้วยนะฮะ
ครับผมแล้วเนี่ยภาษาอะไรแกมาแล้ว
แล้วก็มีป้าเผาด้วยสวัสดี
อ๋อนึกว่า
พี่ท็อปและน้องปุ้ยนะคะ
อ๋อสวัสดีครับผมพี่น้องจิ๊บจิ๊บใช่ไหมฮะสวัสดีค่ะ
น้องจิ๊บจิ๊บ นะฮะแล้วก็ยังมีป้าตุ๋ยด้วยนะฮะป้าตุ๋ยพรกมลว่าสวัสดีพี่ท็อปและปุ้ยด้วยนะครับ
อ่าแล้วก็ ครับผมแล้วมี
นะฮะ
สุปราณีใช่ไหมสวัสดีจ้าดีเจท็อปดีเจปุ้ย
นะแล้วก็สวัสดีไปยังสายน้ำด้วยนะครับผู้หญิงที่ไม่อาบน้ำแต่ว่าชื่อสายน้ำจริงค่ะอาบน้ำแค่เดือนละครั้ง
ฮะจริงป่ะเนี่ย อ๋ออาบทุกเดือนอาบทุกเดือน
ทุกเดือนแล้วกันนะฮะเป็นผู้หญิงที่ไม่อาบน้ำนะครับแต่ว่าชื่อสายน้ำ
อ่า น้องติมติมสวัสดีพี่ปุ้ยพี่ท็อป
นะครับแล้วก็ยังมีข้อความนะฮะจากใครอะคุณคัลเลอร์เนี่ยคัลเลอร์นี่คือใครวะ
เอ้ยก็น้องติมติมไง
อ๋อน้องติมติมเหรอชื่อคัลเลอร์เหรอ
เนี่ย ก็เนี่ยหน้าผมจำหน้าเฟซเขาได้เนี่ยน้องติมติมเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อ โอเคโอเคนะสวัสดีคุณอรุณด้วยนะฮะจากกระทุ่มแบน
ครับผม
นะฮะก็ติดตามฟังอยู่แล้วก็มีคุณนครจากเชียงรายด้วยนะฮะบอกว่าสวัสดีดีเจทั้งสองคน
สวัสดีครับ
นะสวัสดีคุณพี่อ้วนมณีรัตน์ด้วยนะครับ
อ่า อ่า
นี่นะฮะแล้วก็คุณหนุ่มอันเมืองเลยก็ส่งมาวันนี้อากาศหนาวนะนนทบุรี25องศาเซลเซียส้
โอ ถือว่าเย็นๆเนาะ
ค่าฝุ่นโอ้โห 134ส้มเลยนะฮะ134ได้ส้มนะฮะ
โอ้ ครับผมครับผมเออ
นะฮะ แล้วก็ยังมีพี่หมงด้วยนะฮะ
พี่หมง
บอกว่าสวัสดีให้ปุ้ยแทนกี้ไปเลย
อ่าอย่างนั้นเลยเหรอ
ฮะบอกว่ากำลังกินข้าว
อืม
กำลังกินข้าวอยู่
เขากำลังกินข้าวอยู่ใช่ไหม อ่าฮะ
แล้วก็ให้ปุ้ยแทนกี้ไปเลย
อ่า น่าสนเดี๋ยวแย่งเก้าอี้
นะ วัน
ยึด
นี้นะฮะต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น
ยังไง
การจัดแทน
ครับผม
การจัดแทนหรืออาจจะจัดแทนไปเลย
อ้าวก็ต้องรู้กันลุ้นกันแหละครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนะฮะ
นะฮะกี้นะฮะไม่มาวันเดียวนะฮะ
<laughs> โดนยึดเก้าอี้
โดนยึดเก้าอี้เลยทีเดียวนะสวัสดีเพียงคุณหนุ่มด้วยนะฮะบอกว่าฟังจากมหาชัยสวัสดีด้วยนะฮะ
อ่า โอ
น้องท็อป้น้องกี้กับยี่ข่าววันนี้กี้ไม่มานะครับ
เป็นท็อปปุ้ยท็อปปุ้ยเออ
นะฮะแล้วก็พี่รุจิราด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นะแล้วก็มีคุณประดิษฐ์
อืมมานี่
คุณประดิษฐ์หรือว่าน้องดน
อ๋อเหรอครับผม
น้องดน168ไง
อ๋อใช่
ที่ส่งข้อความมาที่ไลน์แอดไง
จำได้จำได้อยู่
จำได้ป่ะ
รามอินทราใกล้ๆเรานี่เอง
นี่เนี่ย
นี่คุณพี่นงรักนี่ป่ะเมื่อกี้ข้ามไปนิดนึงเนี่ย
ได้ก็ข้ามไปข้ามมานี่แหละ
อ๋อเหรอ
เจอใครที่ก็อ่านก่อนแล้วคุณชัชดาพรด้วยสวัสดีฮะบอกว่าตอนนี้ติดตามฟังอยู่ที่ขอนแก่น
อ๋อ ครับผมพี่รุจิลาวันนี้ไปไหนเนี่ยพี่รุจิลานี่แกจะแบบว่า
เพิ่งตื่น
อ๋อเหรอใช่
เมื่อคืนนี้ทำงานหนัก
ติดป้ายดึกใช่เปล่าเออ
ใช่ติดป้ายทั้งคืน
<laughs>
นะฮะ
เออชัชดาพรพี่ชัชดาพรสวัสดีครับ
ไปติดป้ายหรือว่าไปแกะป้าย ตามเสาอย่างนี้มาหรือเปล่าไม่รู้นะ
มีรับจ็อบแกะป่ะช่วงนี้ <laughs> นะ
นอกจากติดแล้วมีแกะด้วยนะฮะ
เออใช่ใช่มี
นะฮะป้าเผาบอกว่ากำลังกินข้าวอยู่นะคะเป็นปลาสลิดทอด
โอ้ โอ้โห
กับปลาจ่อม
อือหือ
คืออะไรอะปลาจ่อม
ปลาจ่อมปลาจ่อมมาเหรอ
ไม่ได้
ก็ข้าวเหนียวจ่อมไปมั้งไม่ใช่ก็ปลาจ่อมก็คล้ายๆปลาร้าแหละครับ
อ๋อเขาเรียก
ตระกูลเดียวกัน
อ๋อเหรอเรียกว่าปลาจ่อม
อ่าตระกูลเดียวกันคือเอาประเภทเอาปลาไปหมักเหมือนกันถนอมอาหารเหมือนกันแนวนั้นแหละ
อ๋อ
ข้าวเหนียวตรานกกระข้าวเหนียวอ่ะ
อ่า
จ่อมจ่อมไปน่ะ
อ๋อเหรออ๋อเหรอก็เลยเรียกว่าปลาจ่อม
อืม ประมาณนั้น
อ๋อก็คือปลาร้าเอาไปจ่อมจ่อมอะไรเงี้ยเหรอ
มั่ว <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
สวัสดีไปยังพี่จีด้วยนะคะวันนี้มาช้าแต่ก็มานะคะ
อ่า อ่า
แล้วก็พี่วรพจน์จากลีโอมาสเตอร์ที่บอกว่าฝากความคิดถึงถึงปุ้ยไม่ได้เจอกันนานมาก
โอ้สวัสดีครับเฮีย
พี่วรพจน์นะฮะ
ใช่ใช่ไม่ได้เจอกันนานนานนานจริงๆครับจานนานนาน
นะฮะแล้วก็เนี่ยก็ติดตามกันอยู่ตลอดเลยทีเดียวนะฮะอาจจะฟังบนแอปอยู่แล้วก็วันนี้ก็เลยแบบว่า
อ่า ครับผม
แบบว่ามาดูใน YouTube
ใช่
แต่ฉันว่ากล้องมันเบี้ยวว่ะเบี้ยวป่ะวะ
เบี้ยวไหมอ้าวดู
ไม่รู้แต่ฉันว่ากล้องมันเบี้ยวเบี้ยวหน่อยว่ะ
มันไม่ตรงใช่ไหม
เออฉันว่ากล้องมันเบี้ยวมันเบี้ยวซ้ายหรือเบี้ยวขวาสักอย่างหนึ่งเบี้ยวมั้ยมีความรู้สึกมันเบี้ยวใช่ไหม
อ่ะให้ทีมงานช่วยเล็งหน่อยสิ
หรือมันไม่เบี้ยววะเออแต่ฉันว่ามันเบี้ยว
เบี้ยวเหรอ
ไม่รู้
ยังไง
แต่ฉันว่ามันเบี้ยวมันเบี้ยวไปดูมิกเซอร์สิมิกเซอร์มันดูเบี้ยวไปไหนวะ
เออนี่ไงนี่ไงเนี่ย
เห็นไหม
มิกมันดูไม่เท่ากันเนี่ยมันเป็น
เออเห็นไหม
<laughs> เพี้ยนเพี้ยนเนี่ย
เออฉันว่าต้องมีคนไปโดนกล้องอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
เออแต่ไม่เป็นไรหรอกแล้วก็จัดการทั้งไปเบี้ยวเบี้ยวอย่างนี้แหละ
ไปก็ไลฟ์ไงเขาบอกว่าไลฟ์ไลฟ์ก็ไลฟ์จริงๆไงอ่าครับ
เออ เออใช่นะฮะนะครับ
ข่าวแรกยังไง
เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าข่าวได้มีพี่จิ๋มมา
อ่าพี่จิ๋ม
พี่จิ๋มพระนั่งเกล้า
อ๋อสวัสดีครับผมพี่จิ๋มมานั่งเก้า
พี่จิ๋มพระนั่งเกล้านะฮะ
อืม
นะครับทุกวันที่1และวันที่16นะฮะ
ยังไงฮะ
ก็เจอพี่จิ๋มได้นะครับในกลุ่ม
อ๋อใช่แกคุยเรื่องอะไรเมื่อวานเห็นคุยกันเรื่องลอตเตอรี่อะไรอะที่ว่าราคาแบบค่อนข้างแบบอะไรนะราคา35 35อะไรเห็นเมาส์เมาส์กันอยู่อะ
อ๋อไม่แต่นี้ก็มีฉลากใหม่ไงเอามาไงที่แบบว่าถูกแบบว่าเหมือนใต้ดินน่ะ
อ่า
เออแต่เดี๋ยวว่าแต่นี้
อืม
ก็อยู่บนดินถูกกฎหมายแล้ว
ใช่เห็นพี่จิ๋มแกเป็นผู้นำเข้าในกลุ่มเรานี่
อ๋อเหรอ
ได้ข่าวมาใช่ไหม
เออนะป้าพาบอกว่า
เห็นเมาส์เมาส์ ยังไง
ดีเจปุ้ยระวังนะ ตัวนี้เก้าอี้เจ้าที่แรงนะฮะที่เขานั่งอยู่เนี่ยคุณนั่งอยู่เนี่ยฮะ
อ๋อเหรอ เหรอ
เออ
เจ้าที่แรงเหรอ
ก็ที่เจ้าที่เขาแรงนะ
เออผมก็มีของเหมือนกันเดี๋ยวมันก็สู้กันแบบว่า
เออ
ใช่ไหม
นะฮะอ่ะขอบคุณนะวันนี้เข้ามาดูกันเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะเข้ามาดูน้องปุ้ยนะครับปกติก็เบื่อหน้าอีกี้อยู่นะนะฮะหน้าก็ไม่ได้จะลงใจเลยชีวิตโลกนะฮะก็วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ
ครับผม อ่า อ่าเติมสีสัน
อ่ะ มาติดตามข่าวแรกของเราฮะเป็นเรื่องราวความคืบหน้าของ
ครับ ครับผม
ทนายแก้ว
อ้าวยังไงไปอะไรจำได้ว่าไปแบบว่า
นะฮะ อะไรใดๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นะฮะกับน้องวัย19ปีที่เมื่อวานนี้ก็กลายเป็นข่าวนะเราก็เอามาเล่านะและทนายแก้วก็ได้ออกมาโพสต์ในมุมของเขานะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคนบอกว่าให้ทนายแก้วเนี่ย อย่าแค่โพสต์ก็คืออยากให้ออกมาแบบแถลงตั้งโต๊ะแถลงข่าว
อ่า แสดงความบริสุทธิ์ใจ ไปเลย
ว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงเพราะว่าแต่เนี้ยเรื่องจริงเนี่ยมันมีแค่หนึ่งเดียวแต่ว่าทนายแก้วเขาก็พูดในมุมเขา
ว่า มีหลายมุม
แล้วก็ในมุมของ พ่อของน้องวัย19 ที่เป็นเจ้าของร้านตัดสูทเนี่ยเขาก็พูดในมุมของเขาว่าลูกสาวเสียหายแต่ทนายแก้วเขาก็พูดในมุมว่ามันไม่ได้เลยเถิดไปขนาดนั้นหรือเปล่า
ครับผม อ่า อ่า ครับผมมันก็ต้องฟังความสองข้างว่างั้น
อะไรอย่างนี้ ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าที่แน่ๆเลยหลายๆคนก็บอกว่าอาจจะให้ทนายแก้วออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว
อ่าครับผม
แต่ว่าล่าสุดเมื่อวันนี้ตอนเย็นนะฮะ
ยังไงฮะ
ทางดร.ธนพลคงเจี้ยงนะฮะซึ่งเป็นนายกสภาทนายความแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะฮะ
อ่า ครับผม
ได้ออกมาโพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดีย
โพสต์ว่า
บอกว่าทนายความสภาทนายความนะฮะ
ครับ
ได้ตระหนักถึงความสนใจและความห่วงใยกับสังคมที่มีกับกรณีที่เกี่ยวข้องกับ ทนายความท่านหนึ่ง
อ่า
ที่ตกเป็นข่าวและมีชื่อเสียงอยู่ตอนนี้ก็คงไม่ต้องบอกเลยว่าเป็นใคร
ใช่ ใครก็ทราบกันอยู่แล้วรู้กันอยู่แล้วอะ
นะฮะซึ่ง
ดังขนาดนี้
ทางทนายแก้วเนี่ยนะฮะได้ดำรงตำแหน่งในสภาทนายความด้วยนะ
อ่า มีตำแหน่งด้วยเออ
มีตำแหน่งด้วยไม่ได้เป็นทนาย ไม่ได้เป็นทนายกับกะโหลกกะลานะฮะ
มีมงด้วยเออมีหมวก
ก็มีตำแหน่งอยู่ในสภาทนายความด้วย
มีหมวกด้วย
ซึ่งพอมันเป็นข่าวแบบนี้เนี่ยทางสภาทนายความเนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
แล้ว ยังไง ก็ต้องจัดการสิ
เขาก็ต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบนะเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะรับผิดชอบยังไง
ใช่สิ อะยังไงอะครับ
เขาจะแบบขี้ออกไปเลยไหมหรือว่าเขายังเอาให้อยู่หรือยังไงนะฮะเขาบอกกันในฐานะนายกสภาทนายความนะ
แล้ว อ่า อ่า ครับครับผม
ขอยืนยันจุดยืน
ว่า
อย่างชัดเจนว่า สภาทนายความขอยืนหยัดความ ยึดมั่นในหลักนิติธรรมและความเสมอภาคและจริยธรรมแห่งวิชาชีพเป็นสำคัญ
อ่า ครับผม
โดยไม่มีการยกเว้นหรือเอกสิทธิ์ให้กับบุคคลไม่ว่าบุคคลนั้นเนี่ยจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง
อืม
หรือจะเป็นคนที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในองค์กรสภาทนายความก็ตามแต่ถึงแม้ว่าจะมีตำแหน่งนะก็ไม่ได้แบบว่าการเข้าข้างเพราะบางคนคิดว่าเขาเป็นเดี๋ยวผู้ทนายก็จะเข้าข้างกัน
ครับ ไม่มี อืม อ่าใช่มีเส้นมีอะไรหรือเปล่าช่วยกันเองหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีเขาแถลงเลย
ครับ หากปรากฏว่าข้อ
อ่า
กล่าวหามีมูล
ครับผม
หรือคำร้องพร้อมพยานหลักฐานตามสมควร
อืม
ทางสภาทนายความจะดำเนินการตามพระราชบัญญัติทนายความและข้อบังคับเกี่ยวกับการ บังคับเนี่ยอย่างเคร่งครัดโปร่งใสและตรวจสอบได้
ครับผม
โดยจะแยกแยะพิจารณาทางวินัยออกจากกระแสและความกดดันไม่ใช่เอาสังคมมากดดัน
อ่า ไม่รวมกันนะ
ไม่รวมกันให้พิจารณาจากข้อเท็จจริง
อ่า ครับ
ต่างๆพยานอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของคนที่
อ่า
สังคมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นไม่ใช่เอาสังคมมากดดันสภา
ไม่เอาตามเนื้อผ้าตามเรื่องจริงว่างั้นใช่ไหมอ่า
ใช่ นะฮะซึ่งในกรณีนี้นะผู้ที่ถูกกล่าวหา
ครับผม
ดำรงตำแหน่งในสภาทนายความด้วยเพื่อปกป้องปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อนและธำรงไว้ซึ่งความน่าเชื่อถือขององค์กร
เออ ครับ อ่า
สภาทนายความ
ครับผม
จะกำชับให้บุคคลดังกล่าวเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ดำรงตำแหน่งนะครับก็คือในช่วงนี้ต้องงดใช้ตำแหน่งในการสื่อสารออกไปก็คือจะมาใช้ว่าฉันเป็นอยู่ในสภาทนายความเพื่อที่ทำให้ฟอกตัวหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้
อ่า ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยนะฮะ
ป้องกันเลย
ใช่
อืม
สภาทนายความนะครับก็จะสื่อสารให้กับประชาชนอย่างตรงไปตรงมา
ครับ
โดยไม่กระทบต่อกระบวนการยุติธรรมและยืนยันว่าจะไม่ปกป้องผู้กระทำผิด
ครับผม อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเขามาแถลงแล้วแล้วก็หลักฐานต่างๆแล้วไม่ผิดก็คือทนายความก็พร้อมยินดีจะช่วยเหลือทนายแก้ว
ก็คือว่ากันไปตามเนื้อผ้าตามเหตุการณ์แหมพี่ท็อปพูดข่าวนี้แล้วผมคิดถึงหนังจีนนะ
ใช่ไหมฮะ
ที่เขาบอกว่าฮ่องเต้ทำผิดโทษเท่าสามัญ ไม่มีการยกเว้น
อ๋อ
ใครทำผิดต้องว่ากันไปตามความผิดนั้นประมาณนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าข่าวนี้ว่าเขาจะแถลงกันอะไรยังไง
ทำผิดอะไรอย่างนี้ นะฮะ
แล้วบทสรุปคือยังไง
ใช่นะเดี๋ยวต้องรอติดตามเพราะเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆเนี่ย
ครับ
ก็มีทนายของ รู้สึกจะชื่อทนายฟ้างหรือทนายฟางอะไรสักอย่างเป็นทนายของทั้งฝั่งผู้เสียหายอ่ะก็คือฝั่งน้องผู้หญิงวัย 19 กับคุณพ่อ
ครับครับ เออเขาว่าไง เออ
เขาก็บอกวันนี้บอกว่าตอนนี้ก็คือคุณพ่อเนี่ยตอนนี้อยู่ต่างประเทศ
อ๋อเหรอฮะ
คุณพ่อของน้องเนี่ยนะอยู่ต่างประเทศเดี๋ยววันจันทร์จะกลับมา
อ่าฮะ ครับ
ก็พร้อมที่จะแบบว่า จะมาออกรายการโหนไหม
เออ
หรือ จะมาแถลงอะไรยังไงแต่คุณพ่อก็พร้อมที่จะออกมาบอก
ทุกสื่ออะความจริงใช่ไหมอ่า
นะฮะซึ่งอันเนี้ยหลายคนบอกเดี๋ยวพ่อไปไหนบางคนก็ถามว่าพ่อไปไหนเขาอยู่เมืองนอกตอนนี้เขาไปเที่ยวอยู่เมืองนอกอยู่
ครับ อืม ครับครับ
นะครับแต่ตัวน้องเนี่ย ไม่แน่ใจว่าอยู่เมืองนอกหรือตามคุณพ่อไป
อ๋อ
เพราะว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วเดี๋ยวเพิ่งมันมาปูด
โอ้โหเพิ่ งจะมาปูดเนี่ยนะ
ใช่ก็คือเขาแอลเตาะกันอะไรใดๆเนี่ยตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกา
โอ้โห
แต่ว่าเรื่องมันมาปูดเนี่ยเดือนปลายเดือนธันวา
อ้าว
ก็มีการบอกมันเป็นเรื่องนี้จนพี่หนุ่มเนี่ยมารู้เอาก็คือก่อนปีใหม่ด้วยซ้ำ
ครับโอ้ยมันต้องมีเนี่ยเรียกว่ามันก็ค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกันนะครับอ่า
นะฮะเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะฮะ
อ่า ครับผม
นะครับอ่ะโอเคนี่คือข่าวแรกของเรานะฮะซึ่งสนับสนุนโดยข้าวตรานกกระเรียนนะฮะ
ไปดูกัน ครับ อ่า
อร่อยประหยัดคุ้มราคาแล้วก็อย่าลืมโปรของเขาใกล้หมดแล้ว
ใช่ก็ต้องรีบเลยนะ
โปรอะไรฮะโปรอะไรที่ว่าเนี่ยฮะ
ตอนนี้เนี่ยต้องรีบเลยนะครับสำหรับข้าวตรานกกระเรียนนะฮะมีข้าวใหม่เนี่ยนะฮะ240เหลือ190นะครับหรือเป็นข้าวกลางปีเนี่ย240เหลือ185นี่5กิโลกรัมนะครับข้าวเก่าถุงสีเขียวเมื่อวานนี้เห็นว่ามีพี่สุปราณีของเรานะเขาซื้อไปตั้ง3ถุงเนี่ยถ่ายรูปโชว์ด้วย
ฮะทำไมฮะ อ่า
240เหลือ180ครับ5กิโลกรัมข้าวเหนียวนี่ป้าเผานึ่งเสร็จโชว์เลยฮะเม็ดสวยๆ
ป้าเผาเนี่ยสั่งไปอีกนะเหลือราคา150จะไม่มีแล้วนะ
240เหลือ150
ต่อไปเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเหลือ240ไป240เลยนะ
น่ะเห็นไหมบอกว่าช้าไม่ได้ต้องรีบครับ
สั่งตุนเอาไว้ก่อน
ถูกต้อง
ถ้าป้าเผาคิดว่าจะขายของต่อ
เออ
ร้านไม่เจ๊งไปซะก่อนหรือว่าไม่ตายไปซะก่อน
<laughs> เออ
ป้าเผาควรซื้อเพิ่ม
ถูกต้องครับผม
แล้วถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดว่าสิ้นเดือนนี้จะเลิกเลยจะเจ๊งแล้ว
เออ จะเซ้งแล้ว
จะเซ้งแล้วนะฮะ จะเลิกแล้วก็ไม่ต้องสั่งแต่ถ้าเกิดว่า
<laughs> เออ ครับ คิดว่าต่อไปดำเนินการต่อ
ชีวิตว่าจะขายไปอีกปีหนึ่งหรือ5 ปี10 ปี
อ่า
ซื้อไปเลยฮะ
ต้องรีบนะ
150 บาท
ใช่แบบว่าเรียกว่าไงประหยัดต้นทุนมากเลย
ใช่ถูกต้องนะฮะ
อ่าต้อง
ไม่ซื้อวันนี้ไม่ต้องไม่รู้จะซื้อวันไหนแล้วนะฮะ
ถูกต้องครับผมเออ
ถ้ายังไม่เลิกกิจการควรซื้อ
ใช่ฮะ
บางคนบอกก็ซื้อไปก่อนสักถุงหนึ่ง
ไม่ได้อ่ะ
คิดว่าสักถุงหนึ่งขายกี่วัน
ใช่ฮะโดยเฉพาะ
หรือว่าแกขาย5 กิโลเนี่ย2 ปีไหม
โอ้ยถ้าอย่างนั้นปิดร้านดีกว่า5 กิโล2 ปีเนี่ย
5 กิโล2 ปี
มันจะต้องปิดร้านแล้วอย่างนั้นเนี่ยแล้วลูกค้าจะเข้ากี่คนเนี่ย5 กิโล2 ปีเนี่ย
เออเนี่ยนะถ้าเกิดว่าขายดีขนาดบอกว่าวันหนึ่งอาจจะขายบอกวันละ2 โล3 โล
อ่า
สั่งเพิ่มไปเลย
ใช่ครับตุนไว้เลยเพราะข้าวมันไม่เน่าไม่เสียมันเก็บได้
ใช่ถูกต้องนะฮะแล้วก็150
เออ
บาทนี่ไม่มีอีกแล้ว
ไปหาซื้อได้เลยผมกล้าการันตีได้ไม่มีทางเจอราคานี้
ป้าเผาหัวเราะมานะฮะป้าเผายังไม่เจ๊งใช่ไหมฮะร้านถ้ายังไม่เจ๊งนะวันนี้สั่งโทรไปสั่งเลยเนี่ยเบอร์อะไรเบอร์อะไร
ยังไง เออ 0895279933 0895279933ย้ำนะอีกขออีกผมขอย้ำอีกทีก็ได้ว่าถ้าคิดว่ายังไม่เจ๊ง
อ่า
รีบกริ้งกลางตอนนี้ยิ่งดีเลยเพราะเขาจะหมดอยู่แล้ว
ใช่ถูกต้อง นะฮะหรือว่าใครที่คิดว่าจะมีชีวิตอยู่ต่ออีกหลายๆปีนะครับแล้วต้องกินข้าวก็โทรไปสั่งได้ตอนนี้ฮะ
อืม ถูกต้อง เออเพราะยังไงก็ต้องกินข้าวอ่ะครับ
ถูกต้องนะฮะแล้วก็เป็นข้าวเกรดดีที่เขาส่งออกที่ต่างประเทศไทยยุโรปแล้วก็อเมริกาด้วย
เออเออ โอ้ นี่คนไทยได้กินข้าวส่งออก
นะฮะ ใช่นะฮะก้องข้าวตรานกกระเรียน
ถูกต้องครับ
อร่อยประหยัด
คุ้มราคาครับผมโปรดีๆครับไปดูข้อความหน่อยไหมครับ
คุ้มราคา นะฮะ ข้อความนะล่าสุดป้าเผาส่งมาแล้วก็มีใครเนี่ยมีพี่หนูพินนะฮะบอกว่าปิดร้านเลยครับป้าเผา
อ้าวยังไงไปเชียร์เขาปิดร้านเอ๊ะเดี๋ยวให้สั่งให้เลยใช่
เขาขายดีเขาขายดีเขาขายดีร้านนี้ขายดีเพราะว่าเจ้าของร้านนอนแล้วก็ใครอยากจะมาหยิบอะไรก็เอาวางตังไว้
เข้าถึง คือตามสบายเลยใช่ไหม
ตามสบายร้านขายดีมาก
ใช่ฮะ
นะฮะข้าวเหนียวก็ตักกันได้อยากจะแบบ
อ่า ส้มตำก็ตำกันเองอ่า
ตั้งกันเองแล้วก็เจ้าของร้านก็ไปนอนแล้วก็วางไว้แล้วเสร็จแล้วก็เอาเงินวางไว้
อ่า หมอมีหน้าล่ะ
อืม
นะแกถึงต้องคอยสั่งข้าวตาลูกกระเรียนเพิ่มไงเพราะว่าตักกันทีนี้
อ่า
<laughs> เท่าไหร่ตามใจ
นะฮะ
แล้วถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อนี่ปิดร้านเลยป้าพาวยังขายอยู่จ้าแล้วก็หัวเราะด้วย
เอายังขายอยู่นะฮะถ้ายังขายอยู่สั่งไป
อ่า ครับ
สั่งเพิ่มไป
รีบเลยนะครับรีบเลยนะฮะ
นะฮะอ่ะมาที่ข่าวที่2ของเรานะฮะซึ่งข่าวนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรสำเร็จรูปตราแม่แจงนะฮะนี่ปุ้ยนี่กินบ่อย
โอ้โหของชอบเลยครับ
คือกินอะไรบ้างที่กินกันเนี่ยตอนเนี่ย
อันดับแรกเลยน้ำเก๊กฮวยก่อนเลยครับ
เป็นแก้หวยร้อน
ถูกต้อง แล้วก็มีน้ำขิงด้วย
อันนี้ก็กินบ่อยเหมือนกัน
บ่อยเหมือนกันครับ
แต่พี่ชอบน้ำมะตูมนะมะนาวมะตูมก็ไม่ค่อยได้กิน
หอม
ใช่นะฮะแล้วก็สามารถที่จะเอาเป็นร้อนก็ได้เย็นก็ได้
อืม ใช่ครับอ่า
นะฮะก็หาซื้อได้นะฮะจะเป็นแบบกล่องหรือว่าจะเป็นแบบกระปุกก็ได้
มีใช่ไหมอ่า
มีแบบเป็นกระปุกเลยเพราะบางคนแบบว่าอยู่บ้านแบบอยู่บ้านครอบครัวเยอะไง
ใช่
ก็ซื้อติดเอาไว้
ใช่จะเรียกว่าคุ้มค่าล่ะ
นี่ซื้อใส่บาตรดีมาก
อ๋อเอ้ย
ดีป่ะซื้อใส่บาตรนี่พระเก็บได้
ดีสิ ใช่แล้วท่านฉันน้ำปันนะเออ
ใช่ถูกต้องนะฮะโอเคนะครับ
อ่าได้บุญอ่าว่ายังไงข่าวนี้
คราวนี้เป็นเรื่องราวของทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะ
ครับผม
ก็ ศูนย์กระแสเรื่องดราม่าหลังจากที่มันมีการปล่อยภาพลิซ่าออกมา
เป็นแล้วเป็นไงอะฮะ
ที่ไปนั่งอยู่บนเรือ
อ๋ออ๋อเคยเห็นสวยสวยสวย
เพื่อที่จะไป อะไรนะแบบทะเลบัวแดงที่จังหวัดอุดรอ่ะซึ่งถือได้ว่าเป็น
ใช่
symbolic ของทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หนองบัวแดงเออ
นะซึ่งก็มีลิซ่าเนี่ยไปนั่งอยู่บนเรือ
อ่าแล้วครับผม
นะหลายคนคิดว่าโอ้โหมันเป็น AI หรือเปล่าลิซ่าเนี่ยเขามานั่งถ่ายจริงหรือเปล่าหรือว่าเอา
โอ้
AI ไปแล้วเอาลิซ่าแบบเอารูปมาเลยเสร็จแล้วก็ไปเอาเรือมาแล้วเสร็จ
โม
แล้วก็เอา AI อ่ะเอาไปใส่ไปตั้ง
คิดมากไปเปล่า
ทางททท.เขาออกมาแล้วนะฮะว่า
เออ ว่า
หลังจากที่มีคนเนี่ยเขาออกมาพูดถึงเรื่องของ Amazing Thailand Brand Ambassador นะฮะ
ครับ
ก็คือลิซ่า Blackpink เนี่ยนะหรือว่า
อ่า
ลลิสามโนบาลเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของการท่องเที่ยวในปีนี้นะฮะก็ไปถ่ายรูปบนเรือแล้วก็อยู่บนทะเลเนาะเป็นการถ่ายรูปจริงๆ
ครับผม อ่ารูปจริง
ลิซ่าไปนั่งบนเรือจริง
อ่าแถลงแล้วว่ารูปจริง
ๆรูปจริงไม่ใช่ AI
อ่าครับผม
นะไปถ่ายที่หนองบัวแดงจริงๆ
แล้วก็ที่เรียกว่าหนองบัวแดงจริงๆด้วยอ่า
นะฮะนอกเหนือจากนั้นแล้วนะฮะก็คือเขาบอกว่าแต่ว่าใช้กราฟิกเนี่ยแต่งรูป
อ๋อก็ธรรมดามันก็ต้องมีแต่งให้สวยงามกันบ้าง
แต่ งท้องฟ้าแต่ง ดอกบัวให้มันดูเยอะๆขึ้นอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่น
ครับผม
นะซึ่งการดำเนินการทั้งหมดนะฮะอยู่ภายใต้ข้อตกลงและก็การดำเนินการร่วมกันคือรูปเนี้ยทางต้นสังกัดของลิซ่าเขาก็เห็นก่อนแล้วเขาก็ต้องพิสูจงานว่ารูปมันออกมาเป็นยังไง
ครับ อ๋อเหรอฮะอ่า อ่า
ไม่ใช่แบบว่าไปแต่งรูปโดยพลการ
ใช่เอาคุยกันแล้วตกลงกันแล้วเออเออ
นะฮะ โดยการคัดเลือกในครั้งนี้นะฮะได้รับความเห็นชอบของทั้งสองฝ่าย
ครับผม
และมีเป้าหมายเพื่อที่จะถ่ายทอดความงดงามของแหล่งการท่องเที่ยวของไทยออกมาดีที่สุดนะฮะ
ใช่ อ่า
ซึ่งททท.เองเนี่ยต้องขอขอบคุณทุกความเห็นข้อเสนอแนะต่างๆเพื่อที่จะไปพัฒนาในการสื่อสารในโปสเตอร์อันต่อไปซึ่งหลายๆคนบอกว่ามันแต่งเยอะไปไหมอ่ะมันดูแบบมันดูหลอกดูหลอนดู
ครับ แน่ คือผมมองว่านะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลทุกคนมีสิทธิ์ออกความเห็นได้เพราะมันก็เป็นผลดีเขาจะได้เอาไปกินข้อมูลไปทำกันบ้านใช่ไหมครับอ่ะ
เออ เออ เออใช่
สมมติในมุมที่เขาบอกว่าเอ้ยหลอกหลอนไปหรือเปล่าเนี่ย
มันดูแบบว่ามันดูแบบ AI อ่ะมันดูเหมือนลิซ่าไม่ได้ไปนั่งจริง
<laughs> คือ
แล้วก็บอกว่าให้ไปเที่ยวทะเลหนองบัวแดงกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้นะพี่ท็อปผมมองว่าทุกวันนี้เนี่ยด้วยความที่ AI มันเยอะไงมันเลยแยกแยะไม่ค่อยออกอ่ะ
ว่าอะไรจริงไม่จริง
ใช่
แล้วท้ายที่สุดนะมีศิลปินหมอลำอ่ะ
ยัง ยังไง
เอารูปเนี้ยรูปอีทะเลหนองบัวแดงเนี่ยแล้วก็บนเรือเนี่ยเอาใส่ตัวเองไปนั่งแทนลิซ่า
อ่า อ้าวนั่นไง
แล้วก็บอกว่าฉันก็ไปถ่ายเหมือนลิซ่าเหมือนกัน
เห็นไหม
เห็นไหมแต่ตัวเองไม่ได้ไปนะ
มันเลย <laughs> ก็ถึงบอกเดี๋ยวนี้
ตัวเองไม่ได้ไป
AI มันเยอะอะเยอะจนบางทีแยกแยะไม่ออกนะจริงๆนะ
เออ เออใช่ถูกต้อง
เออเดี๋ยวบางทีผมดูรูปเนี้ย ผมเคยนะ
ฮะ
ดูคลิปหนึ่งอะหน้าหวาดเสียวมากเลยอะแบบลงไปเล่นกับจระเข้มั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยไอ้เราหวาดเสียวแทบแย่เลยพอดูไปอีกที
เออ AI
โอ้โห ทำเอากลัวแทบตาย
มีบางคนอะทำ AI ไปขี่หลังเสือแล้วก็บอกว่าเสือเลี้ยงมามันไม่กัดเชื่อง
มี ไม่แต่มันเหมือนมากจริงๆนะ
เออ
แยกแยะไม่ออกเลยอ่ะ
<laughs> นะฮะอ่ะนะทางททท.ก็ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้เป็นประมาณอย่างเงี้ยนะก็บอกว่ามันไม่ใช่ AI แต่ว่าลิซ่าไปถ่ายจริงในพื้นที่
ข่าวของจริงของจริง
อืม
สรุปนะครับนะ
นะฮะอ่ะต้องขอขอบคุณด้วยนะครับการนำเสนอข่าวนี้กับแม่แจงครับเครื่องดื่มสมุนไพรสำเร็จรูปตราแม่แจงนะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวอยู่ต่อกับปุ้ยต่อถึงเที่ยง
ครับผม ใช่ครับถูกต้อง
นะครับวันนี้แทนกี้นะฮะเดี๋ยวก็เดี๋ยวขอเพลงกันมาได้เหมือนเดิม
ฮะ เหมือนเดิมเลยครับเพลงเพราะเสิร์ฟกันเหมือนเดิมทั้งหวานทั้งมันเหมือนเดิมนะครับนะ
ฮะได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เจอปุ้ย2ช่วงเดี๋ยวตอนบ่าย2ก็จะได้เจอกันแล้วก็เดี๋ยวพี่ท็อปมาตอนเย็นตอน4โมงกับการรายงาน
ส่งมา ถูกต้องมาลุ้น
รวบรวมคะแนน
ใช่ครับมาลุ้นกัน
นะฮะเอา นะเดี๋ยวตอนเนี่ยตอนเที่ยงเนี่ยก็จะเริ่มรวมคะแนนแล้ว
อ่าครับผม
นะครับเดี๋ยวก็มาจัดอันดับกันดูซิว่าสัปดาห์นี้เพลงจะขึ้นลงยังไง
ใช่อันไหน top ติด top 5 top 10 top 3ว่ากันไปลุ้นกันนะครับ
นะครับอ่ะโอเควันนี้ลากันแล้วนะกับช่วงของท็อปกี้กับยี่ขาวสวัสดีคร
อ้าว สวัสดีครับผมพี่ท็อปสวัสดีครับ
ับ
ท็อปกี้ ขยี้ข่าว